มาติดตามดูหนูกันครับ โอ้ อันนี้รูใหม่บ่ จะมันไปแล้วบ่ นี่ครับ อันนี้ไปอยู่เกาหลีขุดแต่หนูบ่ แล้วขุดแต่หนูเหรอ แล้วไปสวีเดนขุดแต่หนูบ่ เราไปอยู่ โอ้โหครับ เยอะยังเลย เตรียมครับ เตรียม มันรูอะไรมันใหญ่จังเลย อุ้ย อยู่ข้างล่างนั่นนะ เอาครับ มาดู ใหญ่แค่ไหนครับ มาดูฮอยก่อน ฮอยอยู่ไหน โอ้โห โอ้ ใช่ มันจะหมดทั้งพลือเลยเหรอนี่ บางเฮ้ย ปลูกบางเฮ้ย เอาหน่อย หนูนาของจริงครับ เดี๋ยวดูก่อนครับ ว่าจะเจอไหม ไปไหน โอ้ เจอสองทางแยกนะ ไปทางไหนดี อยู่แถวนี้แหละครับนี่
ทางนี้
ทีมงานยังไม่กินข้าวเช้านะครับ รอกินหนู ซัลมันสัตว์ ไหนอะ โอ้ ลูกพี่บอกไม่เชื่ออีกเนาะนี่ ไปไหนอีก ไปไหนอีก
ลายกำแพง
โอ้โห โอ้โห โอ้ย โอ้ ดูครับ เอาหญ้า ลากหญ้ามาไว้ ไม่รู้มาได้ไหม เท่าไหร่ โอ้ อยู่แล้วเลย เงี้ยว หายไปไหน ไปไกลก่อน ไปไกลก่อน นั่น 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 ไปไหนแล้วล่ะ เออ เอา สองคนไปแล้วนะ ดูฮอยจะมีฮอยไหม ฮอยตรงไหน
โอ้ ตะก้อยรวดได้จำเลย
นั่นแหละ นั่นแหละ ระวังจอบด้วยนั่นอยู่ตรงนั้นแหละอยู่นั่นแหละ นั่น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 เออน่ะเหยียบไปเลยเหยียบเหยียบ ต่อดูนั่นแหละ จับ ได้ยัง มีอีกตัวไหม ไหนใหญ่แค่ไหน เออไม่ใช่กระดำเปรงหรอกโอ้เรียบร้อยครับ พอจะได้คั่วแล้วครับ มันมีกี่ตัว นี่เจนกอดอนาดแล้วนั่น เรียบร้อยครับ ลูกมันนะนี่
แต่มีหลายตัวนั่นนี่
มันจะมีอีกใช่ไหม โอ้นั่นนะ
เจ็ดโลคือ
เองเกือบโดนจอบแล้วเมื่อกี้
ไม่จับเลยหลังก่อนเลย
โคนเวียดนะมีเหรอวะ
เมงนะเปรย์เนี่ย
งบได้โคนเวีย
นี่ ฮะเดี๋ยวค่อยไปดูอีกครับ อ๋อจะเจอมัน เจอแม่มันไหม จะเจอปูมัน นู่นไปตรงนี้อีกแล้ว นู่นไปตรงนู้นแหละ นู่นไปนู่นแหละ อ๋อ
อยู่ตรงนี้เอ๊ะโกนนี่
หาย รูหาย
หมดแล้วบอก
หมดแล้ว
หมดแล้ว
อืม
พูดไง
โอ้ยน้องเอ้ย
โอ้แยกย้ายกันแล้วครับหมูไปหารูใหม่ก่อนครับ